สาดฮักเติมสุขบุกถิ่นดีโน่ศิลป์ at เมืองกาฬสินธุ์ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมประเพณีสงกรานต์สาดฮักเติมสุขบุกถิ่นดีโน่ศิลป์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน กิจกรรมมีอีหยังแน่มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง อังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน อยู่วัดกลางพระอารามหลวง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกามาตุ่มมาโฮม มาร่วมกันเฮ็ดกิจกรรมก่อเจดีย์ไซน์จากทั้งเก้าคุ้มวัด วันพุธที่ สิบสอง เมษายน อยู่วัดกลางพระอารามหลวง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาพิธีอัญเชิญพระพุทธสัมฤทธิ์นิโรคันตราย หรือหลวงพ่อองค์ดำซุ่มเย็น ลงจากวิหารประดิษฐาน ณ ลานกิจกรรมประเพณีสงกรานต์วัดกลางพระอารามหลวง เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีรวมสรงน้ำพระพุทธสัมฤทธิ์นิโรคันตราย หรือหลวงพ่อองค์ดำซุ่มเย็น พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมหดน้ำดำหัว ขอพรผู้สูงอายุเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันปีใหม่ไทย วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายน ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์หอศิลป์ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า เวลา เจ็ดนาฬิกาต้อนรับปีใหม่ไทย รวมเพชรบุญ ตักบาตรพระภิกษุสามเณร จำนวน เก้าสิบเก้า รูป เวลา สิบสามนาฬิกาออนซ่อนขบวนแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทั้งเก้าคุ้มวัดนำโดยขบวนแห่พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดกาฬสินธุ์พระพุทธสัมฤทธิ์นิโรคันตรายและพระพุทธสิหิงค์อย่าลืมมาช็อปมาชิม มาชิว มาแชะ และมาแชร์บริเวณตลาดน้ำลานวัฒนธรรม กิจกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สืบสานสงกรานต์วิถีไทย รวมสานใจ สู่สากล พร้อมชมการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์และฟังดนตรีสดๆ จากวงต่างๆ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป แล้วพ้อกันในงาน สาดฮัก เติมสุข บุกถิ่นดีโน่ศิลป์ at เมืองกาฬสินธุ์เด้อจ้าเด้อ